สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นสำหรับ TOYOTA Camry 2.0G นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นโฉมปี 2019 นะครับ ก็บอกเลยว่าคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ตัวสีนะครับจะเป็นสีดำนะครับ ไปดูจากด้านหน้านะครับนี่ฮะจะเป็นสีดำไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับเนี่ย ไฟหน้านะครับ ก็จะมี daytime running light นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ พาดูรอบๆคันก่อนเลยนะครับ นะ สีดำนะครับ สภาพเดิมๆสวยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆก่อนนะครับ ดูนะ ดูตรงด้านหลังนะครับ เป็นโลโก้ Camry ตัว นะครับ 2.0G นะครับ ก็จะเป็นรุ่น 2.0G นะครับ ไฟท้ายนะครับจะมีเป็น LED นะฮะตัวนี้นะฮะ ดูด้านท้ายนิดหนึ่งครับ ด้านท้ายครับกว้างนะครับ พร้อมช่อง สามารถเปิดหยิบสัมภาระได้นะครับ มาดูในเรื่องของ body นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็เป็นช่องของเครื่องมือนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเนี่ย ดูในเรื่องของตัว body ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็จะไม่มีเรื่องอุบัติเหตุนะครับ เนี่ยให้ดูด้านล่าง มาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์นะครับจะเป็น 2.0 นะครับ VVTiW นะครับ ภายห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ สวยพร้อมใช้นะครับ ไปชมดูภายในนะครับ กุญแจก็เป็น smart key นะครับ เปิดได้เลยนะครับ ดูจากแผงข้างนะครับ สวิตช์แผงข้างนะครับ รอยน้อยมากนะครับ ดูตัวเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับนี่ครับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยนะครับ ก็มี multifunction นะครับ แล้วก็เรื่องของ Cruise Control นะครับ นี่ก็ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับเป็นเรื่องของตัวไฟฟ้าถังน้ำมัน เปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ตัวปิด Start Stop นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Push Start นะครับ มาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ก็อยู่เพียง 78,000 นะครับ เนี่ยเลขไมล์ น้อยนะครับสำหรับรถปี 2019 นะครับ โอเค ลองสตาร์ทดูเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดินเงียบ เรียบนิ่งเลยนะครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสารภายในนะครับ คอนโซลนะครับนี่นะ เป็นตัวจอ multifunction นะครับ ตัวนี้นะ ตัวแอร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์นะครับ โดยรวมรถคันนี้สวยเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ผู้ห้องผู้โดยสารด้านหลังครับ ตัวเบาะนะครับ ก็จะ ร่องรอยการใช้งานน้อยนะครับ เนี่ย แอร์เป็นด้านตอนหลังนะครับตรงนี้ครับ โดยรวมรถสวยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับคันนี้ ครับผมเดี๋ยวมาแจ้งราคาสำหรับ Toyota Camry 2.0G นะครับ ปี 2019 นะครับ ราคานะครับอยู่เพียง 895,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามีรับประกันอยู่ที่1 ปีนะครับ หรือ 30,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ไฟแนนซ์นะครับ สามารถจัดได้ฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาคุยเรื่อง การเช่าซื้อไฟแนนซ์ได้นะครับ เรามีทางไฟแนนซ์ยินดีบริการนะครับ โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ